Standing by.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กันในรายการ SeenPaReview นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนี่นะครับ Sengoku Driver DX นะครับ นี่เป็นของแท้นะบันได <laughs> นะครับ ก็อันนี้เป็น ข้างๆกล่องก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์บารอนนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นบารอนกับไกมุนะฮะโอเค ช่างกล่องมันก่อนนะ วางไว้นี่ตัวสำคัญครับ นี่ DX นั่นเองนะครับ วันนี้ เอา เจ้า นี่เข็มขัดเอวก่อน นะครับ นี่เป็นเข็มขัด Sengoku Driver นะฮะ โอเค และนี่ก็คือ ตลับบารอน ไม่สิ faceplate บารอนนะครับ เอาไว้เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ โอเค วางไว้ และนี่ก็คือ ล็อกซีดนะครับ ล็อกซีส orange นะครับ ถึงซีรีส์มันจะจบแล้วก็เถอะนะ หรือไม่ก็จบแล้ว ผมก็ยังจะรีวิวอีกนะ อันนี้ก็ล็อกซีด banana นะครับ แล้วก็ อู้หล่น แล้วก็ใส่เข็มขัดนะครับจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เอาวางไว้ก่อน และหลายๆคนนะครับที่ซื้อ DX ไกมุมานะครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะที่ใส่ถ่านมันอยู่ตรงไหนหรอ นะครับ ก็จะมาบอกให้นะครับว่าที่ใส่ถ่านมันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้คุณเพ่งเล็งมาตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มมา แล้วก็กดมันลงไว้ด้วยอะไรบางอย่างครับ แล้วก็ ถูไถมันออกมาครับ ถูไถ เดี๋ยวนะครับ เราต้องใช้สมาธินะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับถูไถออกมาแล้ว นะใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับผม แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม อุ้ยชุบ โอเค เดี๋ยวเพิ่งดีกว่า นี่ก็คือ เข็มขัดนะครับ แล้วนี่ก็เป็น มีตัวล็อกเข็มขัด เข็มขัดด้านเข็มขัดด้านซ้าย เข็มขัดด้านขวานะครับ นี่นะฮะ โอเค ยังไม่สนใจเข็มขัดเท่าไหร่ครับ โอเค เรามาดูนี่กันก่อน ตัวนี้นะครับ ล็อกซีด DX นะฮะ อันนี้นะครับ ซีรีส์นี้จะแบ่งเป็น DX แล้วก็ Candy Toy กาชาปองก็มีนะครับ ก็ตามแบบฉบับที่บันไดนะ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดได้เลย นี่นะครับ มีทั้งแสง มีทั้งสีทั้งเสียงนะครับ โอเค เรามาเล่น Invest Game นะครับ มีแสงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนเรื่อง การเฮนชินนี่เดี๋ยวค่อย เรามาดูที่บานาน่ากันบ้างนะ เปิดสวิตช์ก่อน นี่ แล้วก็ Invest Game ครับ สีจะเป็นทีมสีเหลืองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Candy Toy นะครับ ยกตัวอย่าง Candy Toy ตัวนี้นะครับ มาดูข้อแตกต่างของ Candy Toy กับ DX ครับ DX Switch นะครับส่วน Candy Toy จะไม่มี Escape แล้วก็ DX ถ้าเล่น Invest Game นะครับ นี่ของ D ถ้าเป็นของ นะครับก็จะเป็น ของ Candy Toy นะ เสียงเข็มขัด ครับก็จะเป็น นะ ล็อกเนี่ค่อยมารีวิวครับ ล็อก ซีทู อีกทีส่วน DX นะครับปลดล็อกมาเป็นเสียงอย่างนี้นะ ถ้า ก็จะ แบบไม่เหมือน Candy Toy นะครับที่ต้องมาล็อกเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นของ DX นะครับตรงนี้จะไม่ต้องไปคอยกดนะครับแต่ถ้าเป็นของ Candy Toy นะครับ นี่มันต้องมากดอย่างนี้นะครับเนี่ยกดให้มันแน่น แหมทุเรียนเอ๋ย นะครับ แล้วเราก็มาเฮนชินกันดีกว่าครับไม่ต้องรีรอนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างครับถ้า เสียงนะครับของ driver นี้นะครับจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อมี faceplate อันนี้นะครับ faceplate จะเปลี่ยนเสียงนะครับเปลี่ยนเสียงของ driver ไปเลยนะครับถ้าเป็นของ ไกมูนะครับ มาเริ่มเลยครับเฮนชิน Fail ครับ fail โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน เฮนชิน เห็นไหมครับเสียงจะเปลี่ยนไปนะครับเอ้ยไม่ใช่สินี่จะเป็นเสียงของไกมูนะครับ ตับ ส่วนนะครับใช้ skill แต่ละครั้งนะครับก็จะมี นะสับ สับทีนะเนี่ยนะครับก็สับใช้มิด3ทีครับ1ทีก่อน แล้วมาดูกันนะครับ สองที สามทีครับ โอเคนะครับ เสียงที่จับได้ก็จะมี Orange Cash Orange All Root กับ Orange Sparking นะครับ โอเค เรามาลองตลับ เอ้ยไม่ใช่เรามาลอง Roxy Banana กันบ้างดีกว่านะครับ เวลาจะปิดนะครับ ก็ปิดอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงที่เปิด Roxy นะครับ เรามาลอง Banana กันบ้าง ไกมูสามารถใช้ Roxy ของคนอื่นได้นะครับ ส่วนไรเดอร์คนอื่นก็สามารถใช้ Roxy ของใครก็ได้นะครับ ของไรเดอร์นะครับ มาเริ่มกันเลย เฮนชิน เห็นไหมครับ ปกติอันนี้จะเป็น Roxy ของบารอนนะครับ แต่ถ้ามาใช้ของแต่ถ้าใช้ faceplate ของไกมูก็จะเป็นเสียงไกมูนะครับ โอเค มาลองเปลี่ยน faceplate กันดีกว่านะครับ ถ้าเป็น skill นี่เดี๋ยวผมใช้ให้ดูตอนตลับบารอนนะครับ เวลาจะเปลี่ยน faceplate นะครับ กดตรงข้างล่างนี้นะ มันจะเนี่ยนะ เนี่ย แล้วก็เอา faceplate ออกมาครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นของบารอน มันมีเสียงด้วยนะครับ Come on มา เอาเฮนชิน เอา ไม่ครับ เฮนชิน เสียงเปลี่ยน เห็นไหมครับ ครับ มัน ไอออฟสเปียร์ยานะครับ ยิงยา มาเริ่ม ยามเสียงอะไรครับ
Come on, Banana Scotch. Come on, Banana Ole. Come on, Banana Ole.
ฮะ เฟลครับเมื่อกี้
Come on, Banana Sparky.
ส่วนถ้าเป็นอาวุธของแต่ละตัวนั้นแต่ละล็อกซี่นะครับ สามารถดูได้ ด้านใต้นะครับ ของบารอนนี่จะเป็นหอกนะ แต่ของไกมูจะเป็นดาบนะครับ มาไปดูของออรินบ้าง
Knock off.
อ่ะ orange นะครับ เฮนชิน
Lock on. Come on.
โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP ที่ 1ของ SeenPaReview นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับคุณทุกคนอย่าลืมก็รับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมใครที่ชอบครับไลค์สำหรับใครวันนี้นะชอบมากๆก็อย่างเท่านี้ Subscribe นะสวัสดีสำหรับ